สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกๆคนนะคะ เราก็มาพบกันสัปดาห์ที่ห้าแล้วนะคะ และวันนี้คุณครูนิกก็จะมีคลิปชี้แจงนะคะ เกี่ยวกับการดู playlist ของคุณครูนะคะ ว่านักเรียนจะต้องทำการบ้านอย่างไรและศึกษาอย่างไรจาก playlist นี้ค่ะทำไมคุณครูถึงต้องจัดทำ playlist เพราะว่าอะไร เพราะว่าเพลงแต่ละเพลงนั้นมีลิขสิทธิ์ค่ะของรายการและของนักร้องของวงต่างๆนะคะ เราไม่สามารถตัดคลิปวิดีโอของใครมาอยู่ในคลิปวิดีโอของเราได้นะคะค่ะคุณครูก็เลยจัดทำเป็น playlist เพื่อการศึกษาให้กับนักเรียนทุกคนนะคะ ก็ลองดูกันนะลูก ในวงแรกก็จะเป็นวงไทยเดิม ในสัปดาห์นี้คุณครูก็จะเพิ่มวงไทยเดิมมาแล้ว เสียงการร้องของวงไทยเดิมนั้น ก็จะไม่เหมือนวงอื่นๆ อย่างไร ให้นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ในวงที่สองก็จะเป็นวงคอมโบหรือวงลูกทุ่งนั่นเองค่ะ ในวงที่สามก็จะเป็นวงออเคสตรานะคะ ในวงออเคสตรานี้ คุณครูก็ได้เลือกนักร้องที่เป็นคนไทยและนักเรียนอาจจะรู้จักกันบ้างแล้วนะคะ ลองฟังดูนะลูกนะ วงที่สี่ก็จะเป็นวงแจ๊สแบนด์นะคะ วงที่ห้าก็คือจะเป็นเสียงร้องที่ใช้ในวงบิ๊กแบนด์ค่ะ นักร้องที่ขับร้องก็คือ วงลิปตานะคะ และคลิปสุดท้ายนี้จะเป็นคลิปของวง Chamber นะคะ Chamber Music ค่ะ ให้นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่าเสียงขับร้องที่ใช้ในวงดนตรีสากลวงต่างๆนั้นมีความยากง่ายหรือแตกต่างกันอย่างไรบ้าง และภาระงานในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้การบ้านง่ายๆเลย ไม่ต้องยากอะไรเลยนะคะ ก็คือให้นักเรียนจดชื่อคลิปทั้งหมดที่ได้ดูในวันนี้นะคะ แล้วให้นักเรียนเขียนว่าเพลงนี้นะคะใช้ในวงประเภทใดนะคะ อย่างเช่น เพลงกอดในใจ เป็นเสียงขับร้องที่ใช้ในวงดนตรีประเภทจุดๆๆอ่าและเพลงไปอยู่ที่ไหนมา เป็นเสียงขับร้องที่ใช้ในวงดนตรีประเภทจุดๆๆประมาณนี้ค่ะคำถามข้อสุดท้ายนี้นะคะก็คือให้นักเรียนเลือกเสียงของนักร้องที่นักเรียนชอบในวงต่างๆนี้นะคะ มาหนึ่งคนค่ะ และชอบเพราะอะไรให้นักเรียนเขียนอธิบายมาด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูนิกก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ